รู้เขาเรียกจำได้ไหมบวกบ้านบอกเนี่ยส้วมเสียส้วมตัน ดังนั้นจึงสามารถหักได้เท่านั้น ไม่สามารถเอาลูกบุญธรรมผู้มีเงินได้เนี่ยสามารถเอามาหักได้ใช่ไหมคะก็เอามาหักอันดานะ เป็นใครบ้างเป็นร้อยแปดสิบวัน ครบกับถึงมาแล้ว มีไหมบริจาคทั่วไป งวดที่หนึ่งเนี่ยให้ชำระพร้อมผักตัวนี้ เพราะว่าคนอาจจะพันแล้ว สามพันล่ะ รวมกันแล้วถึงร้อยอยู่ที่นี่ถูกไหมก็บอกให้จ่ายเข้ามาเข้ามานะคะปกนะบ้านเราเนี่ยเราจ่ายเงินปันผลเงินสดมันก็เป็นรายได้อยู่แล้ว คุณเคยหักค่าสึกหรอค่าเสื่อมราคามาไว้เป็นหลักฐานว่า ทรัพย์สินเนี่ยเศรษฐกิจไม่มีราคามันตกโป๊ะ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 ทนใช้มานะโป๊ะหลายๆหลายๆเช่นสินค้าข้อหนึ่งไม่ต้องดูข้ออื่น ต้องมีคำสารคำสองหารร้อยจริงไหมคะ แต่ทำไมค่าเสื่อมราคาได้ยังคำตอบคือยังไม่นะอ่าดังนั้นจึงมีไปจะยื่นอ่ะยื่นเอาเดือนสุดท้ายนั่นแหละ